เมื่อไหร่ การต่อสู้ระหว่างหนวดดำกับแชงคูสเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับที่จะเกิดขึ้นในสักวันหนึ่ง แฟนๆต่างรู้ดีว่าแชงและหนวดดำเนี่ยเป็นผู้ที่มีอิทธิพลในยุคปัจจุบัน เนื่องจากทั้งสองได้รับการเลี้ยงดูจากผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคก่อน ในขณะที่แชงได้รับการเลี้ยงดูโดยโรเจอร์ หนวดดำก็อยู่บนเรือของหนวดขาวมาโดยตลอด ตอนนี้ทั้งคู่เนี่ยก็ได้ก้าวมาสู่ผู้ที่มีอำนาจที่สุดในโลกนะฮะ อยู่ในฐานะสี่จักรพรรดิทั้งคู่ แน่นอนนะครับว่าความเป็นคู่แข่งของทั้งคู่เนี่ยไม่ใช่ว่าความขัดแย้งของสี่จักรพรรดิเท่านั้น แต่แฟนๆรู้ดีนะครับว่าแชงและหนวดดำเนี่ยมีประวัติศาสตร์อันยาวนาน มีความผูกพันกันในหลายๆด้าน ทั้งสองคนเนี่ยดูเหมือนจะถูกกำหนดให้ต่อสู้ในช่วงสุดท้าย และดูเหมือนว่าอาจารย์โอดะจะตัดสินใจแล้วนะครับว่าจะให้ทั้งสองคนนี้เนี่ยปะทะกันเมื่อใด แชงและหนวดดำเนี่ยมีประวัติศาสตร์ร่วมกันอย่างลึกซึ้งนะครับ ครั้งแรกที่ทั้งสองได้พบกันก็คือตอนที่โรเจอร์และหนวดขาวปะทะกันเป็นครั้งสุดท้าย ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ในการต่อสู้ครั้งนี้ แต่ในที่สุดแล้วเนี่ยเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ทั้งสองคนนี้กลายเป็นคู่แข่งกัน ซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดาของศัตรูคู่แค้น ในช่วงหนึ่งหลังจากที่กลุ่มโรเจอร์แตกสลายนะครับ แชงและหนวดดำเนี่ย